It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สโมกปูมาแล้วคิวนี้สำคัญเหมือนกันเจเยอร์เก็บเต้น้อยครับผมหลังจากบูโซนเอาน็อกดาวน์ไป
สิบเอ็ดคิว โอ้โห
โอ้โหใจกูร้องหกอะ
โอ้ไม่ได้แล้วฮะมันโล่งเกินครับตองเคล่วงอีกหนึ่งโดยเจมโอ้เจมใช้บอลลิวคอระยะนี้นะท่านผู้ชมฮะแล้วเบลมอสได้เช็คซิ่งเหลือแค่คนเดียวครับเมจิก
แม่มี ไฟมาไม่ได้เก็บกระสุนเพิ่มหรือเปล่าตรงนี้นะสำหรับเจมส์ครับ เอาขอยาวๆครับผม eaddy ไปได้เช็คซิ่งนะออกจากเกมไปครับเมจิกยากแล้วนะเกมนี้
เมจิกน่าจะต้องไปครับเมจิกน่าจะต้องไปซิกแท็กโดนเจเยอร์เคาะเข้าหัว เลียนคิวโดนระเบิดแล้ว
ไม่รอด
เรียบร้อยครับเหลือสี่ทีมครับผมได้เปรียบสุดเป็น
เรียบร้อย
MiTH
ใช่ครับผมแล้วแถวเราเดินมามุมนี้เปิดให้กับโคเน็กซี่แต่โคเน็กซี่มีรถบังอยู่ครับ
ครับ
แม่
โอ้ย ขอข้ามกันไปครับเจเยอร์
อ่ะดูจากสถานการณ์ตรงนี้ดีกว่า
ครับ
ผมให้กูรูเลยของจริง ฟันธงหน่อยดีกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใครครับ
MiTH
เรียบร้อยนะครับผม
ไม่มีผล
ไม่มีผลใช่
เมื่อวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดทเกมท้ายก็เข้านะ
อ
อ่า
อย่าลืมนะผู้ชมเพราะว่าได้เปรียบขนาดนี้อาจเปอร์เซ็นต์มากสุดผมให้ร้อยเลยแล้วกัน
่า แต่ยังไม่สามร้อยนะ
ยังสามร้อยไม่ได้
ครับผม
นะครับผมแต่ตรงนี้เอ็ดดี้กด
อ่าแล้วไหลลงไปครับตรงนี้
โอ้โล่งเกิน
อยู่เรียบเฮ้ย
เฮ้ย
ยังมีภูมิช่วยใช่
สโมกพอดี
โอ้ย
เฮ้ย
แล้วสวน
อะไรวะน้า
โอ้โห
แล้ว eaddy ชุบไม่ได้นะครับอยู่ไกลจากเพื่อนเกินไป
ถูกต้องครับผม
วงที่แปดยังอยู่ในบ้านนะผู้ชมครับ ใครยึดเขาข้างบนได้ได้ไฟกับ MiTH ในช่วงเฟสที่เก้า
ใช่ครับผม
ถูกต้องครับ โอ้โหเนี่ยแล้ววงมันก็บีบให้เขาต้องเล่นนะสองคนครับ
อือหือแชปเปอร์คนเดียว
สองทีมไม่ใช่สองคน เอา eaddy ไม่น่า น็อกไกลไปนิดนึงนะ
แล้วจากตรงนี้เหมือนนักแถวเรายังใช้ option ไม่เยอะนะฮะ
อืมใช่ครับ เอาฮะ
โอ้แล้วเหมือนจะติดมาได้
นี่ไง เนตเหลือเต็มเลยนะ
ต้องคุมบ้านให้ดีครับผมสี่คนครบครับผม
ใช่ครับ
เฮ้ย
MiTH กับแถวเรา
อืม
แล้วแถวเราจะตีกับ MiTH ก่อนเลยหรือเปล่า
เป็นไปได้สูง
โบสมองไปแล้วหนึ่งครับ
แล้วถ้าตีกับ MiTH ก่อนเอ้าแล้วโนด้ามาชูเบดดี้ได้ครับแบบนี้
โอ้โห คือไกลจัดเลยนะตรงนี้
โอ้ยเข้าหัว
เลือก save เพื่อนครับผม
ครับผม
บุรีรัมย์เนี่ยกลาย
และดูจังหวะนี้แอตแทกอลาวเข้าไปแล้ว
กลายเป็นว่า
Duckmanz ส่งเจเยอร์นอนน็อกดาวน์ลงไปก่อนครับและไหลมามุมนี้ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ขึ้นมาแล้วโอ้โหจากทีมที่ได้เปรียบที่สุดแล้วนี่ไงลากไป
นี่ไง
เอาแล้ว
หนึ่งกรูมเรียบร้อยครับ
เอาแล้วครับ
เอ็ม ไอทีเอช
บุรีรัมย์บุรีรัมย์ยิ้มนะฮะตอนนี้
ใช่ครับ
บุรีรัมย์ยิ้มแล้ววิ่งเข้ามายัดเจม
ยังไม่ได้เอา
เข้าสุดไม่ได้
และเรียบร้อย
เนต
เรียบร้อย
แอตแทกเราจบสี่ไปครับผม MiTH ตอนนี้สี่คนมีบ้านให้เล่นครับ
ไก่นี้สำคัญจะจัดเนื่องจากจะหนีตกชั้นได้เลยนะครับ
ใช่ครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ ตีน้อย
แต่บุรีรัมย์ control พื้นที่ใน phase ที่เก้าก็เกือบเกือบกลางเหมือนกันนะโนด้า
ใช่ครับไม่จำเป็นต้องรีบเลยครับสำหรับบุรีรัมย์
มีตัวป่วนอีกมีตัวป่วนอีกตัวป่วนด้านบน
โอ้รอได้ยาวๆเฮ้ยแต่เหมือนโดนเห็นครับผมตีน้อยเนตมาเต็ม
โอ้
โอ้โห
เต็ม
ย Ezqelusia ฮะโค
โอ้โห
บี้
ระเบิดพรีเมียมครับผมตรงนี้
บุรีรัมย์ได้เปรียบจัด
แต่ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่
แม่คุณชงขยันชงโดนโถมอ่าใครขโถมว่าเบาๆนะ
ย้ำ
เออ
ครับผมไม่มีผลอ้าวนี่ไง
อ้าวนี่ไง
เตะคอบเปิดหนึ่ง
ของจริงหรือเปล่าล่ะของจริงหรือเปล่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
เอาแล้วดิ
ดูที่ผลงานดูที่ผลงาน
เออ ครับผม
นี่ครับผม
มา reload option ก่อนนะตรงนี้
แม่ออกตัวแรงเลยเชื่อ
ของตัวแทงเหรอ โอ้แล้วเนี่ยแฟดรัวๆนะสำหรับบุรีรัมย์ครับคือณตอนนี้เนี่ยเล่นเนินตรงนี้ได้นะบุรีรัมย์
ครับผม
ครับผม
อ่า
ก็สวยเลยด้วยครับ
โอ้แล้วสามารถชุบกอนแมวได้นะแต่กอนแมวน็อกครั้งที่เท่าไหร่สอง
สองครับ
ลอง
ได้อยู่ครับ วงที่เก้าบุรีรัมย์กลางกว่านะท่านผู้ชม
ใช่ครับเท่ากับว่าไม่ได้ต้องขยับขึ้นมาหานะครับ
ใช่ครับ อืม
แม่ไม่น่าลั่นไปเลย
ต้องออกจาก ออกจากตัวบ้านนะ
ดูจากทรงตอนนี้เสียเปรียบจัด นะครับ บุรีรัมย์ถ้าได้ทั้งหมดสี่คิวเนี่ยจะดีดแซง เอ็ม เอส ซี เลยนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ เอ็ม เอส ซี คือต้องลุ้นให้กับทางด้าน MiTH ได้ไก่นะ
ใช่
ครับ
ต้องฮะ
โอ้แล้ว
โอ้โหแล้วดู option มีระเบิดอยู่อีกหนึ่งครับ
จ่ายยาวๆตรงนี้ลูกเฮ้ยลูกนี้ แม่ไม่ได้ถ่วงเวลามาครับผม
โอ้ Jacob Jacob ลูกนี้
โอ้ย
โอ้
แม
อืมยังเจ็บ
่
ย
อยู่ครับ
ถ้าหน่วงมาสักหน่อยนี่คือได้เลยนะแล้วมาอีกลูก
เฮ้ย
เลยเลย
ไม่เลยยี่สิบเอ็ด
เลยครับโอ้ยี่สิบเอ็ดครับแล้วปั๊มยาขึ้นมาทันฮะ โอ้เสียเปรียบแล้วครับตอนนี้
นะครับ ติดเนินมาโอ้โหแล้วมีตัวค้ำด้วยครับผม
โอ้โห
ขึ้นมาเนี่ยเห็นครึ่งตัวนะครับเป็นไมเทสแต่ส่วนบุรีรัมย์จะโดนเห็นทั้งตัวครับ
ครับ
ครับ option ทยอยหมดไปเรื่อยๆครับ โอ้มี frag grenade อยู่อีกหนึ่งลูกครับสำหรับโนด้า
เอาอะ
ยังแข็งใจไม่ใช้ครับ
ครับ
MiTH เล่นเพื่อที่จะลอดตกชั้นนะครับผม
โดนอีก
โอ้แต่นี่ครับบุรีรัมย์มีมุมให้โอบล้อมหมดเลยนะ
ใช่ โอ้โหฟงไฟมาหมดเลยท่านผู้ชม
ใช่ครับ โอ้เลือกเล่นได้เยอะกว่าเยอะเลยครับสำหรับบุรีรัมย์แล้วแล้ว
นี่ไง
โอ้
Jacob เป็นเปิด
Jacob
Jacob
คอมที่ไปได้ก่อนนะอุ
on fire จัด
Jacob
มุมนี้ก๊อต
ใช่ครับแล้วเลกูเซียปิดที่ไปเอาครับ
เฮ้ย
แล้ว
ไม้หนึ่งไงธนวัฒน์ได้หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามโดนลุมแล้วแล้วเรียบร้อยไหม
เหลือหนึ่งคนโนด้า
ยัง
เรียบร้อย
เฮ้ย
ไง
อุ้ยโหนด้าได้อีไปอีกหนึ่งครับปักยาไปก่อนครับโอ
เอาละครับ แฟดห้ยอดมาไม่มีเนตไม่มีอะไรแล้วไหลมากอด
ย
MiTH สองไก่เรียบร้
เรียบร้อย
อย
เอ็ม
เอ็มไอ
ไอ
เอ็ม ไอ
ที
ที
ทีเอส
เอสครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังคงทำงานต่อเนื่องฮะ
ครับผม
ของจริงแต่หน้านี้เสียวแล้วเมื่อกี้ไม่พากแล้ว
โอ้โห
เอ อแม่ได้บ้านแล้วทำได้แบบนี้ครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ใช่ครับผม
นะครับอย่างที่ผมบอกแหละอยู่ที่การตั้งรับแล้ว
ใช่
พอมีที่เล่นวงเข้าทำไม่ได้คือจบเกม
ครับผม
perfect จบเลยฮะ
โอ้โห
เอาครับผมตอนนี้คนที่ เมื่อกี้เนี่ยเจ้ากรีนเหมือนจะเสียน้ำตานะแต่คนหนึ่งที่น่าจะเสียน้ำตาตามก็คือทางด้านของทีมเอ็มเอสชลบุรีลำพูนตอนนี้
ครับ
แต่เอ็ม
ไม่นิ่งแล้ว
เอสยังไม่โดนแซง
เออ
เอ็มเอสยังไม่โดนแซงก็จริงแต่ว่าเท่ากับว่าทีมที่มีโอกาสไก่แซงเขาเนี่ยเพิ่มมาอีกหนึ่งเหมือนกัน
ยังยังยัง ถูกต้องถูกต้อง
ครับผม
นะครับผมส่วนลำพูนตอนนี้สถานการณ์แย่แน่ๆ
ใช่ครับ ป้าบ
ลำพูนชั
โ
ด้าน
ยวัฒน์นะครับผม
อ้
ล่าง
แม่
บุรีรัมย์
บ้านบุรีรัมย์กับอาร์มอรี่เกมมิ่งวัดดวงและห้าสิบ ห้าสิบนะครับ
ครับ
ใช่
โอ้สกีตัดสินใจดีเลยนะตรงนี้ได้อยู่ในวงต่อครับ
มาแล้วฮะกำลังมีความมั่นใจแล้วนวัดเนตเปิดให้ก่อนแล้วแล้วดูฮะเวโรติก้าล้านมาขอต่อตีน้อยน้องดาวจาก
โอ้ยธนวัฒน์
เอา
เลลิกลง
โอ้ยเพื่อน
เอาเอา
มายิงเลลิกลงมายิงแล้วซ้ำมาจาก
เพื่อนบัง
แม่
เกมโดยนูรินสองคิวแรกครับผมนาทีที่สิบเก้า
เมื่อกี้ใครนะเพื่อนบัง
เพื่อนบัง
อับดุลเหรอ
โอ้โห
โอ้
แหม
ไอ้ตัวนั้นโดนหมดสองบาทแล้วเรียบร้อย Jacob จัดอีกหนึ่งเนต
กำลังจะยิงเลย
ครับผม
แม่ของจริงครับผมเกมนี้ ถือว่าเขา
เปิดมือละ
เปิดมือ
ขนคนเข้ามาอยู่ในเฟสที่ห้าสี่คนครบอีกแล้วนะครับ
ครับผม
ใช่ครับ
เอ็ม ไอ ที เอส
เอาฮะเดเทสเสียหน้าของแฟดไปตรงนี้ขยับต่อยังเข้าไม่ได้นะพื้นที่มันค่อนข้างโล่งครับ
ครับ
เอ็ม ไอ ทีเอส
แต่วงนี้เล่นลำบากแล้วครับ MiTH
อืมต้องขยับแล้วเช่นเดียวกันนะ
ต้องดูว่าจะเลือกไปทีมที่ไหนครับโอ
โรมูได้ไปต่อฮะ
ครับ
ซากิโดนเห็น
โอตะคีดโดนล้อมโดนล้อมด้วยไมเด
ไฟเรียบ
ไฟเผา
สปาไฟเข้าไป
อุ้ยแต่ไฟไม่เต็มตัว แต่ปั๊มไม่น่าเต็มใจ
เรียบร้
เรียบร้อย
เรียบร้อยเผาตัว
อยเอาเป็นไฟตัว
เอ้า
เอง
เอง
ปาติด
ปาติดเอฟล่า
นั่นปัตติก
ครับผม
ครับผม
โอ้
และลูกนี้ยัดไปเลยยัดน้อยหนาแล้ว
ครับ
บึ้ม
เขาอยู่ข้างหลังห้องน้ำเรียบร้อยเมียนอนเฮช็อตใส่โมเตสได้ผีก็ออกมายิงโดนกดมาโดนหัวโดนหัวเรียบร้อยเหมือนกันครับผมไอทีเอสได้เช็คซิงมาแล้วเก็บโดยก๊อตแมวโอ้โหชัยวัฒน์จบอันดับที่เจ็ด
เอา เรียบร้อยครับ ครับผม
วันนี้มันวันอะไรครับเนี่ย
โอ้โห
ว่าอะไรครับคุณอาร์ต
วัน อาทิตย์ครับผม
โอ้โห
<laughs> คิดไม่ทัน
แล้วง่วงเฉยพูดบิดขี้เกียจวง
เออ
โอ้เหลือเชื่อจริง
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์สามร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เฮ้ย
จากหกทีมที่เหลือนี้ในเฟสที่หก
confirm ไป
Activate เหรอ
ไม่แล้วประเด็นคือถ้าบุรีรัมย์ได้จริงๆนะครับผม บอกเลยนะเอ็มเอสชลบุรี
สกิลยังตามอยู่นะ
เออเอ็มเอสชลบุรีสั่นแน่นอน
แต่ไมเทสก็มีโอกาสนะแต่ว่า
อืม
position ไม่ค่อยดีครับข้างหน้า
ครับผม
เอาแล้วดิ น่าจะมีไฟใหญ่เกิดขึ้น MiTH มาชนแล้วฮะ
ล่วงหนึ่งล่วงสอง
ล่วงหนึ่งล่วงสองครับ
เอาเลยครับเหลืออีกสองคนเท่านั้นครับผมเป็นทางด้านของ Duckmanz กับ Jacob
ครับผม
หน้าหลังแยกกันเล่นครับผมต้องเลือกแล้วครับว่าบุรีรัมย์จะเล่นทางไหนครับผมถ้ายังไม่เสียผู้เล่นในเฟสนี้ผมว่าบุรีรัมย์มีถึงไก่ครับ
เอาแล้วดิตรงนี้เดินสองครับผมส่วน MiTH แยกกันเล่นอยู่นะมุมนี้แล้วโนด้าไม่ได้ Jacob ก่อนเอาแล้วครับ
เอา
โอ้ยืน
หมดไหม
มุมนี้เทรดกันไม่ได้หรือเปล่าแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
MiTH จบอันดับที่ห้าครับผมบุรีรัมย์ได้ไปต่อครบสี่คนครับ
เอ็มไอทีเอสก็หูยสี่คนสามเกมติดในเฟสหลังๆนะครับ MiTH
ครับ
ชาร์จเลยโดนสเปรย์มาตกอีกหนึ่ง Duckmanz ธนวัฒน์เชยูเอ็นคิวคืนมาชาร์เปอร์ยึดบ้านแล้วครับผมโอ้ยิงกันไปครับชาร์เปอร์ขอบ้านก่อนแล้วโลกได้เอาคิวนี้มาเป็นคุ้มค่ามากๆครับ
สวนได้ อ้าวแต่ว่าตรงนี้เปิดจุดไปแล้วฮะโลกนันหน้าตีน้อยสองอยู่แล้วโอปอลไม่ได้ Ezqelusia แล้วเก็บออกจากเกมไปเลยครับ MiTH เสียไปหนึ่งครับ โอ้ยังไงครับมุมนี้
เขนายนายได้
ขึ้นระเบียงมาเห็นโอปอน
eaddy เฮ้ยชัยวัฒน์สร้างความเสียหายกับบุรีรัมย์ไปสามแล้วนะครับโอปอนเก็บดัก
ใช่ครับ
เฮ้ย timing option
แมนแล้วยิ้มไปตรงนี้ไม่ไหว
โอ้
โอ้ย
ธน
โห
สวนได้
วัฒน์คูดอกสุดท้าย โอ้ Jacob อยู่ข้างล่างนี่เป็นคิวโดนเก็บเกมโดยลงนันลาดมาสองแล้วฮะ
เอ้า ใช่ครับผมแต่ว่าตรงนี้ต้องบอกเลยว่า counter attack ได้เจียบเลยฮะ
ครับ
โดนเปิดหัวก่อนด้วยนะครับผมและเรียบร้อยครับเตตีน้อยครับผม
ครับ
ส่งโรกนันครับจบอันดับที่แปดไปฮะก็ยังมี kill ติดไม้ติดมือมานะไม่ปล่อยให้ทางด้านของบุรีรัมย์ลากออกไปไกลมากครับผม
ถูกต้องครับผม
ประเด็นคือว่าตอนนี้เดเทดเกมมิ่งได้เปรียบเรื่องผู้เล่นแล้วครับแต่ว่าชัยวัฒน์ไม่จบตรงนี้ก่อนแมวส่งชัยวัฒน์จบอันดับที่เจ็ดไป
โอ้แต่สร้างความเสียหายได้พอสมควรเลยครับผมแล้วดูว่า Jacob ได้ไปอีกหนึ่ง kill ครับผมทุก kill มีค่ามากนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าเงินเท่ากันเนี่ยต้องไปวัด
ใช่ครับ
kill นะฮะ
ใช่ครับผม
เพราะตอนนี้เนี่ยไก่เท่ากันกับท่านของชัยวัฒน์อยู่นะครับแล้วจังหวะนี้ยังไงเอ่ยขึ้นมาเรียบร้อยหนึ่ง
สองฮะ เรียบ เจ็บ
แล้วโดน trade ไปเรียบร้อยครับโอ้โหเจอตบหน้าหลังครับตรงนี้
เรียบร้อย
เอ็มไอ
เฮ้ย
ที เอช จบอันดับที่ห้าไปครับ
ครับ
เหลือเชื่อท่านผู้ชมครับ
ครับ
เดทครบสี่เอาละมี MiTH ไปดูพื้นที่ให้ก่อนนะ
ฟูเซนมาอีกหนึ่งไปชาร์จบ้านบุรีรัมย์แล้วธนวัฒน์เก็บหนึ่งคิวแรก
นี่ครับ
เอ็ม ไอ ที เอส นะฮะส่ง AG จบอันดับที่สองโนได้เอจอใส่สปาร์ก็คิวนี้ เฮ้ย
แล้วฟูเซนถ้าฟูเซนออกถ้าฟูเซน
ลาก
โอ้ยโดดยิงแล้วโดนซี่เก็บอีกหนึ่ง
ออก
double knock ของโนด้าไอของบุรีรัมย์
อุ้ย
โอ้เดินใส่เลย
วิ่งมาเก็บเรียบร้อยหกคิวแซงแล้วครับนะตอนนี้
ใช่
ไม่ต้อง
make sure ครับ
ครับผม โอ้แล้วประเด็นคือ
เดินใส่เลย ไม่ reload ด้วย
โอ้ปัจจัยของฟูเซนคือถ้าเกิดว่าได้ไก่เกมนี้รอดตกชั้นนะครับผมแต่ถ้าแตกแบบนี้ไม่รอดนะครับแล้วดูฮะโนด้าทิมเลยทิมหนึ่งทิม
โอ้ยัดแบบนี้เลยเหรอ
ยัดเต็ม
สองทิมสามหมดเลยครับผมแปด
เรียบร้อย
kill ไปแล้วฮะ ลิบหลีลงไปทุกทีครับผมแล้วแต่ว่านูรินนี่ไงมาเร่ง kill ให้เหมือนกันครับ
เฮ้ยก่อนแมวมาแล้ว one on one one on one มุมนี้ได้เอ็มซีวายแต่สายเปิดมาไม่ใช่แล้วครับสองต่อหนึ่งแล้วสเปย์ของโรเล็กซี่เลดดอทและบอลลิวขยับมา Duckmanz เก็บอินฟินิกเจ็ดอันดับที่เจ็ดและเอ็มไอเได้หลายคิวมากครับ
ขออภัย
ว่า
ครับ
เหมือนจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมกาเบตยังอยู่
ใช่ไง
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันตอนนี้
ที่บอกเก้าสิบห้าผมก็มองไปกาเบตโอ้มันไม่อยากคำนวณเลยแล้วเพราะตอนนี้ตารางคะแนนไม่อยู่
ครับผม ถ้าผิดพลาดอะไรไปยังไงขออภัยด้วยนะครับผมเรารู้พร้อมกันกับ
ทุกท่าน
ท่านผู้
คนดู
ทุกท่านเรา
ชมนะใช่ครับ
ใช่เดียว
ดินแล้ว
ผม ค่อยๆมาครับโอ้แล้วเลือกไฟตรงนี้ก่อนครับ
ใช่ครับผมขออยู่ฮะมุเซ วิ่งมาครับคาเมลฟิน โอ้โหจะมาฉกได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่าเฮ้ย ธนวัฒน์เล่นในห้องน้ำครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยวิ่งยาว
ไม่น่ารอดแล้วแบบนี้
นี่ไง
เรียบร้อย
เรียบร้อย โอ้ปิดหลังเล่นดีมากครับ
เอ็มไอทีเอช
รอดแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแบบนี้
ใช่ครับ
MiTH ครับ
โอ้ต้องมาเหนื่อยถึงวันสุดท้ายจริงๆครับ เอ็ม ไอ จี เอส
อย่าว่าแต่วันวันสุดท้ายเลยเกมสุดท้ายอีกแล้ว
ใช่
ใช่
ย้อนไปสองซีซั่นที่แล้ว
ก็ ใช่
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่
สองถึงสาม ซีซั่นที่แล้วแบบนี้เลยมารอดเอาเกมสุดท้าย
ใช่ใช่นะครับ โอ้ย
อุ้ยติดหัวไปครับ
โอ้ off scope ออกมาด้วยต้องวิ่งออกมาครับผม
แมนเมื่อสักครู่นี้
ปั๊มเลือดพอดีฮะ
แปด kill ครับ MiTH ส่วนพาวมูดเก้า kill นะครับผม
ครับ
ถือกระทะเหมือนจะเล่นอยากให้เล่นกระทะหรือเปล่าอย่างนี้
ไม่เล่นครับ
ไม่เล่นนะผมยังไม่ได้ไม่เล่นนะครับ
เออ
ไม่เล่นจริงๆ
อย่างเดียว
ไม่เล่นจริงๆ
ไม่เล่นครับ
เรียบร้อยครับผม MiTH Double Chicken Dinner for Day
มาจนได้ครับผมโอ้โห
โอ้ถือว่าปิดได้สวยงามนะแล้วก็ หนีตกชั้นได้สำเร็จนั่นเองสำหรับ MiTH
ครับผมโอ้แต่ว่าทีมที่ไม่รอดนะฟูเซนนะครับผม
ครับ
ลำพูนฮะ เอ่อมีทีมอะไรอีกนะชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์